สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ search ช่องรายการนะครับ ของเครื่อง Zimple Box Zimple Box สาม Premium นะครับ หลังจากวันที่ สิบห้า นะครับ ความถี่ตั้งแต่ช่อง สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบหก นะครับ จะถูกเปลี่ยน จากความถี่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ เป็นความถี่ หนึ่งหนึ่งห้าหกศูนย์ นะครับ วิธีค้นหานะครับ ให้เรากดปุ่ม Search นะครับ ที่รีโมท ปุ่ม Search นี่นะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาที่ ที พี แล้วเลือกความถี่ หนึ่งหนึ่งห้าหกศูนย์ อันนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ค้นหา จากนั้นให้กดโอเคนะครับ เครื่องก็จะทำการค้นหา เมื่อค้นหาเสร็จแล้วจะขึ้นตามรูปนี้นะครับ กดโอเคนะครับ ช่องที่ค้นหาแล้วนะครับ จะอยู่ช่องสุดท้ายนะครับ นี่นะครับ ช่องที่ค้นหาจะมาอยู่ช่องสุดท้าย หากลูกค้าต้องการย้ายช่องนะครับ ด้านล่างจะมีบอกไว้นะครับว่า ย้ายช่องกดเลขสอง เราก็กดเลขสองนะครับ ใส่รหัสศูนย์สี่ตัวนะครับ จากนั้นเราก็เลื่อนช่องขึ้นไปนะครับ แทนตำแหน่งเดิม นี่นะครับ หมายเลข สามสิบสอง ให้เรากดปุ่มโอเคครั้งหนึ่งนะครับ เครื่องจะถามว่าตกลงที่จะบันทึกนะครับ แล้วเราก็มาลบช่องรายการที่เป็นความถี่เก่าออกนะครับ ด้วยการกดเลขหนึ่งนะครับ แล้วใส่รหัสศูนย์สี่ตัว แล้วกดโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายช่องทั้งหมดนะครับ มาเรียงไว้ในตำแหน่งเดิมนะครับหากมีข้อสงสัยอะไรนะครับ ให้โทรเข้ามาที่บริษัท INFOSAT ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ